สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีเพื่อนที่เรียนวันนี้ด้วยกัน ผมกำลังไปสวนรถไฟ นัดเพื่อนที่เรียนไว้ 7 โมง เพื่อที่จะวิ่งด้วยกันแป๊บหนึ่งก่อน วิ่งไปด้วยถ่ายไปด้วย พอวิ่งเสร็จแล้วก็จะกลับมาที่บ้านผมเพื่อมาเรียนตัดต่อกัน อันนี้ก็จะคือรายละเอียดของคอร์สวิ่งเป็นเรื่องนะครับ วิ่งเป็นเรื่องที่ผมกำลังเปิดสอนอยู่ ก็สำหรับเพื่อนนักวิ่งที่สนใจในการถ่ายทำวิดีโอตัวเอง ไม่ว่าจะรูปแบบไหนนั่นแหละ จะเล่นจะจริง จะ official เลย หรือว่าจะแค่ casual จะแบบง่ายๆ ได้หมดครับ สอนได้ทุกรูปแบบครับ ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องเอาไปใช้กับเรื่องวิ่งก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิ่งก็ได้นะ เออ จริงไหม การถ่ายตัวเองถ่ายอย่างอื่นโน่นนี่นั่นแล้วก็ตัด มันก็ใช้ได้กับทุกอย่างถูกปะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเป็นยังไง เย็นๆบ่ายๆเนี่ยน่าจะจบนะ สวัสดีครับ